สำหรับทาสแมวทั้งหลาย รู้กันหรือเปล่าคะว่าวันที่ 10 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญของเจ้านายตัวน้อยของเรา ไม่ใช่แค่วันธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือวันที่เราจะได้เฉลิมฉลองความน่ารักของเจ้าก้อนขนฟูๆ ไปพร้อมกับช่วยเหลือเพื่อนสี่ขาอีกนับล้านชีวิตเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Tobton Podcast ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวันสำคัญที่ทาสแมวต้องปักหมุดในปฏิทิน นั่นก็คือวันลูกแมวแห่งชาติ หรือ National Kitten Day นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็น #National Kitten Day ผ่านตามาบ้าง แต่เคยสงสัยไหมคะว่า วันนี้น่ะ มีที่มาที่ไปยังไง แล้วเราจะร่วมฉลองได้แบบไหนบ้าง วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันลูกแมวแห่งชาติ หรือ National Kitten Day ตรงกับวันที่ 10 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ วันนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2012 โดยคุณคอลลินเพจ ซึ่งเป็นนักกิจกรรมเพื่อสิทธิสัตว์ชาวอเมริกันค่ะ คุณคอลลินไม่ได้ตั้งวันนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราโพสต์รูปน้องแมวน่ารักอย่างเดียวนะคะ แต่มีเป้าหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นถึง 3 ข้อหลักๆ เลยค่ะ 1. ส่งเสริมการรับเลี้ยงลูกแมวจากสถานพักพิง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า adopt don't shop นั่นเองค่ะ 2. รณรงค์ให้ทำหมันเพื่อช่วยลดจำนวนแมวจรจัดที่น่าสงสาร และสุดท้ายคือ ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลลูกแมวอย่างถูกวิธีค่ะ ที่น่าสนใจคือ ตอนแรกวันลูกแมวแห่งชาติเคยจัดในเดือนธันวาคม แต่ต่อมาก็ย้ายมาเป็นวันที่ 10 กรกฎาคม เพื่อให้ตรงกับช่วงที่เรียกว่า Kitten Season หรือฤดูที่น้องแมวคลอดลูกกันเยอะที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วทำไมวันแบบนี้ถึงสำคัญล่ะ เรามีตัวเลขที่น่าตกใจมาเล่าให้ฟังค่ะ ในสหรัฐอเมริกาประเทศเดียว มีแมวถูกส่งเข้าไปอยู่ในสถานพักพิงสัตว์มากถึงปีละ 3.4 ล้านตัว และน่าเศร้าที่เกือบครึ่งหนึ่ง หรือประมาณ 1.4 ล้านตัว ต้องถูกการุณยฆาตเพราะไม่มีบ้านที่พร้อมจะรับเลี้ยง นี่คือเหตุผลว่าทำไมการรณรงค์ในวันลูกแมวแห่งชาติ ถึงไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะคะ แต่มันคือการช่วยชีวิตจริง ๆ ค่ะ พอฟังแบบนี้แล้ว หลายคนอาจจะอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ ข่าวดีคือเราทุกคนมีส่วนร่วมได้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าคุณพร้อม ลองพิจารณารับเลี้ยง หรือเป็นบ้านอุปถัมภ์ชั่วคราวให้น้องแมวจากมูลนิธิ หรือสถานสงเคราะห์ใกล้บ้านดูสิคะ การให้บ้านที่อบอุ่นกับเขาคือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ถ้ายังไม่พร้อมเลี้ยงก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราสามารถบริจาคสิ่งของจำเป็น เช่น อาหารเม็ด อาหารเปียกทรายแมว หรือของเล่นให้กับศูนย์พักพิงสัตว์ หรือจะบริจาคเป็นเงินทุนก็ได้ค่ะ ถ้ามีเวลาลองไปเป็นอาสาสมัครช่วยทำความสะอาดกรง หรือแค่เข้าไปเล่นกับน้องๆ เพื่อให้พวกเขาได้รู้สึกคุ้นเคยกับคนมากขึ้น และวิธีที่ง่ายที่สุดคือการช่วยกันแชร์เรื่องราวดีๆ ข้อมูลความรู้ หรือโพสต์ติด #NationalKittenDay เพื่อสร้างการรับรู้ในวงกว้างค่ะ
นอกจากการช่วยเหลือเพื่อนสี่ขาแล้ว รู้ไหมคะว่า การเลี้ยงแมวยังส่งผลดีต่อสุขภาพใจของเราด้วยนะคะ มีงานวิจัยบอกว่าการเล่นกับลูกแมว ช่วยลดความเครียดได้อย่างดีเยี่ยม แถมยังช่วยปลูกฝังความเมตตาและความรับผิดชอบให้กับเด็กๆในบ้านอีกด้วย ซึ่งก็เข้ากับวัฒนธรรมทาสแมวในบ้านเราเลยใช่ไหมคะ คำนี้สะท้อนความผูกพันที่น่ารักระหว่างคนกับแมวได้ดีมากๆเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้มองเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นเหมือนสมาชิกสำคัญในครอบครัว เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว จะเห็นได้ว่าวันลูกแมวแห่งชาติ ไม่ได้เพียงแต่วันแห่งการเฉลิมฉลองความน่ารักเพียงอย่างเดียว แต่เป็นวันที่ย้ำเตือนให้เราตระหนักถึงความรับผิดชอบ และปัญหาของเพื่อนสี่ขาไร้บ้านอีกนับล้านชีวิต สำหรับใครที่กำลังมองหาสมาชิกใหม่ในครอบครัว ลองเปิดใจให้กับน้องแมวจรจัดหรือแมวในศูนย์พักพิงดูนะคะ พวกเขารอคอยความรักและความอบอุ่นจากคุณอยู่เสมอ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมจริง ๆ แค่การสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาค หรือการช่วยแชร์ข้อมูล ก็ถือว่าเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามรับฟัง Tobton Podcast ในวันนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องราวของวันลูกแมวแห่งชาติจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ เมียว
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ EP ต่อไปเราจะพาไป Tobton ในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ